และมาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายนะคะไปชมสีสันบรรยากาศกิจกรรมวันวิสาขบูชาและฉลองพุทธชยันตีตามจังหวัดต่างๆกันค่ะเริ่มกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีมีนโยบายให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมกันเฉลิมฉลองสัปดาห์แห่งพระพุทธศาสนาด้วยการแต่งกายในชุดขาวมาทำงานและบางคนก็เต็มที่กับกิจกรรมค่ะอย่างคุณพี่ท่านนี้นะคะนอกจากจะสวมชุดขาวแล้วก็ยังแถมแขวนพระมาเต็มคอเลยค่ะ ส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ตลาดน้ำอโยธยาเขาก็จัดทำบุญตักบาตรพระ9รูปแบบย้อนยุคค่ะ เรือที่ใช้แล้วก็ฝีพายนั้นจัดเต็มนะคะเป็นเรือปืนสมัยโบราณแล้วก็ยังให้พระคุณเจ้าลงเรือรับบิณฑบาต ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ทำบุญกันทั้งทีจะไม่มีช้างได้ยังไงคะเขานำเอาช้างมาร่วมทำบุญตักบาตรกันด้วยค่ะช้างนั้นไม่เท่าไหร่หรอกนะคะแต่ว่าพระคุณเจ้าที่มารับบิณฑบาตสิคะต้องคอยเล็งให้ดีค่ะว่าจะรับของจากงวงช้างให้ได้ค่ะ และสุดท้ายไปกันที่จังหวัดกำแพงเพชรท่านพ่อเมืองกำแพงเพชรคุณวันชัยสุทินนำประชาชนไปเวียนเทียนที่วัดพระบรมธาตุแต่ดูฝนฟ้าที่นั่นจะไม่เป็นใจนะคะพอเริ่มสวดมนต์ปุ๊บฝนก็เริ่มตกแล้วก็ยังกระหน่ำตกลงมาแบบไม่หยุดตกง่ายๆด้วยแต่ด้วยศรัทธาแรงกล้าของสาธุชนนะคะถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องน้ำจะเจิ่งนองยังไงพุทธศาสนิกชนต่างก็ไม่หนีไปไหนค่ะกางร่มก็ยอมเพื่อที่จะอยู่ร่วมงานบุญวันนี้เต็มที่ค่ะ
Wow.
โดยศรัทธาแรงกล้านะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าวเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ